แฟนคลับไม่ปลื้มทัวร์ลงใหม่ดาวิกาหลังเรียกพีพีกฤษฏ์ว่าลูกสาว และแน่นอนครับวันนี้ทางเราได้เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เรียกได้ว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับพีพีกฤษฏ์นักแสดงและนักร้องชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดนาดาว ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ และเป็นที่รู้จักในบทบาทที่เขาจากละครเรื่องรักฉุดใจนายฉุกเฉินและโอเอ๋วจากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ล่าสุดซอแววดราม่าอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับนางเอกสาวสวยอย่างใหม่ดาวิกากับทางหนุ่มหน้าหวานอย่างพีพีกฤษฏ์ที่ล่าสุดได้มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งครับผมได้มีการทวิตข้อความว่าค่อนข้างจะน่ารำคาญนะตอนใหม่ดาวิกาเรียกน้องสาวก็ทีนึงละคือทำไมเรียกลูกชายน้องชายไม่ได้หรออยากทราบเหตุผลค่ะในเมื่อน้องก็คือผู้ชายหลังจากได้ทวิตข้อความไปไม่นานครับผมก็กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนใน Twitter เรียกรถทัวร์มาลงที่สาวใหม่ทันทีหลังจากที่ FC จุดประเด็นดราม่าเรื่องใหม่เคยเรียกพีพีว่าลูกสาวหรือน้องสาวในงานอีเวนต์งานหนึ่งรวมถึงในสื่อโซเชียลต่างๆจึงทำให้งานนี้มีแฟนคลับที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากครับโดยฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับการทวิตดังกล่าวเขามองว่าที่ออกมาทวิตแบบนี้มันจะทำให้คนไม่ชอบพีพีมากขึ้นถามน้องก่อนไหมคะก่อนที่จะมาออกความคิดเห็นแทนน้องอย่าต้องให้คนไม่ชอบน้องเพราะคุณเลยพีพีมีท่าทีไม่ชอบไหมลำบากใจไหมถ้าไม่คือคนรู้จักเขาเรียกกันคนอื่นถ้ารำคาญก็คงต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองแล้วแหละอารมณ์แบบพี่สาวแซวเล่นกับน้องหรือเปล่าสองคนนี้เขาสนิทกันคงคุยกันเล่นเป็นประจำในส่วนของความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งครับผมที่เห็นด้วยกับการทวิตดังกล่าวนะครับผมได้แสดงความคิดเห็นว่าทำไมใหม่ดาวิกาต้อง assume เพศคนอื่นยิ่งสนิทยิ่งต้องให้เกียรติไหมอันนี้เราไม่แน่ใจเลยค่ะว่าหลังกล้องเป็นยังไงรู้เท่าทุกคนเลยว่าเขาสนิทเอ็นดูกันระดับหนึ่งแต่ในพื้นที่สาธารณะก็ไม่ควรอยู่ดีถึงคนที่ถูกเรียกจะไม่ใช่น้องที่เราชอบเราก็ยังคิดว่าไม่ควรถ้ากลุ่มคนพวกนั้นไม่มีความคิดในเรื่องพื้นฐานและยังไร้เหตุผลขนาดนั้นก็สุดแล้วแต่เถอะเราควรคาดหวังอะไรจากเขาอีกตรรกะเหมือนป้าพี่สาวแม่ของเราเลยที่ใช้คำว่าสนิทแล้วปฏิบัติไม่มีมารยาทใส่ยังไงก็ได้ใช้เหตุผลว่าเพราะรักเพราะเอ็นดูถามคนอื่นด้วยค่ะว่ามีมารยาทไหมอย่างไรก็แล้วแต่งานนี้ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะเพราะว่าดูท่าทีเนี่ยก็จะไม่จบไม่สิ้นลงง่ายๆแล้วล่ะครับยังคงมีการพูดถึงและรีทวิตกันอย่างต่อเนื่องทางนี้ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงในส่วนของเรื่องนี้ดีกว่านะครับผมอย่างไรแล้วท้ายนี้ครับทางเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายขอให้เรื่องราวนี้ลงเอยได้ด้วยดีนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ